เดี๋ยวขออันนี้ก่อน อันนี้หมูเยอะ เราควรจะต้องถ่ายแบบ เอาไข่กระทะไว้ข้างหน้าดีไหม เฮ้ยไข่กระทะอ้วนสวยกว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจลิโคคาเฟ่ แล้วก็เป็นฟาร์มด้วยนะ ในเนี้ย ด้านหลังเป็นฟาร์มสตรอเบอรี่ ใช่ไหมหรือดอกไม้
ไม่ใช่
อ้าวเราเก็บสตรอเบอรี่ตรงไหน สตรอเบอรี่อยู่ข้างบน
<laughs> เดี๋ยวไปดู
อ่ะแต่ข้างล่างเป็นดอกไม้
อ่า
นี่ถ้าเธอเหงาก็มากอดเขาที่ปางอุ๋ง
เดี๋ยวไปซื้อสตรอเบอรี่ด้วยนะมีสตรอเบอรี่ขาย
อากาศดีแต่เมฆทำท่าครึมๆมามันจะตกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ นี่
นี่เดี๋ยวไปเดินเล่นข้างบนนู้นกันดีกว่า มีสะพานที่เดินเล่นน่ะ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ทางชันหน่อยนะระวัง
โอ้
บันไดเล็ก
อืม มันเป็นบันไดวนเนาะค่อยๆขึ้น หุย หุยซากุระซากุระ ซากุระเพียบ โอ้ยแดดออกด้วยข้างบน โอ้
แดดออก ไปเดินเล่นกัน ลุ้นด้วยว่าจะเปียกไหม เขาเปิดสปริงเกิลอยู่
อ่ะหันมาเมาส์หน่อย
แหม จะให้เมาส์ตอนจังหวะที่กำลังลำบากเลย เรากำลังจะไปผจญภัย นี่มีสะพานอยู่ข้างบนไปดูมุมสูงกันดีกว่า พร้อมยัง ไป แค่นี้ก็หอบแหกแล้วครับพี่น้อง
ว้าว
เสียวอ่ะ เอาไหนก่อน เอานี้หรือเอาโน้น
น่ากลัวจังเลยขึ้นด้านนู้นเนี่ย
แต่เมื่อกี้ก็เห็นคนเดินนะ ลอง survey ไปสักหน่อยนะ
ไป โอ้แต่เขากลัวไง
หรอ
เออ
เอาขึ้นไปดูข้างบน
เดี๋ยวค่อยเดินเดี๋ยวค่อยเดิน
พักยกตรงนี้ก่อนนะปวดขา ข้างบนมันปีนขึ้นไปได้อีก อุ้ยข้างบนนี้เย็นน่ะ อุ้ยบนนู้นสวยมากเลยอ่ะแดดออกตรงยอดเขาอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมาดูเขาอยู่ข้างบนกันดีกว่า
อุ้ย โล่งๆไม่มีอะไรกั้น เออ เย้ เห็นเราไหม
สวยไหม
โอ้ย เย็นมาก หัวเหม่งหมดละ เย้ เราคือผู้พิชิต
เป็นไงมั่ง
สนุก สะพานอะมันทำจากไม้เนาะเอามาสานสานสานขัดขัดกัน ดูแล้วเหมือนไม่แข็งแรง แต่มันแข็งแรงนะทุกคนเราพิสูจน์แล้วเราเดินจากตรงเนี้ยนู่นไปจนสุดตรงนู้น แข็งแรง
เสามันเป็นเสาปูน
เขาว่าเสาเป็นเสาปูน แล้วเขาดามเหล็กตรงนี้ด้วยจ้ะ <laughs> สวย ผ่าน
ตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ทุ่งดอกบัวตอง
ดอยแม่อูคอนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวไปดูกัน แต่เท่าสภาพที่ดูนะ เหี่ยวครับ
เหมือนมันจะเริ่มไม่ใช่เริ่มด้วยมันเหี่ยวไปเยอะแล้วอ่ะ
เหี่ยวครับเหี่ยว
โอ
นี่เขาบอกเลย
้ เสียใจ
เดี๋ยว
อ่ะมาไม่ทัน
ไม่รู้ วนเขามาดูแล้วก็ต้องมาดูนี่ให้ดูว่ามันเหี่ยว นี่ครับเหี่ยวเลย ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
เอ้ยกระจุกนี้ได้อยู่กระจุกนี้
โอ้
<laughs> ไอ้กระจุกนี้ได้อยู่ แต่สภาพโดยรวมก็เหี่ยวไป เกือบ
โอ้ยไม่เหลือแล้วเนี่ย นี่ให้ดูครับ
เนี่ยกระจุกเนี้ย
นี่เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว ไม่เหลือแล้วเนี่ย
มาดูบรรยากาศโดยรวมนะคะ อันนี้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็มีร้านขายของ ร้านขายของก็จะอยู่บริเวณนี้ มีกาแฟสดด้วยจ้ะ ทุ่งดอกบัวตองใหญ่มาก แต่ว่า เหี่ยว เหี่ยวเกือบหมดแล้ว เสียใจจังเลยที่มาไม่ทัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อ
ไปขึ้นไปดูกันดีกว่า
เผื่อข้างบนจะยังมีตรงไหนที่ยังสวยๆอยู่บ้าง ถ้าเจอแบบที่ยังพอเจอสวยๆเราก็คงต้องถ่ายเจาะให้มันได้รูปสวยๆบ้างอะไรบ้างกลับไป ไม่งั้นมันจะเสียเที่ยวเนาะ ทางเดินดีเลย
ห้องน้ำสะอาดนะ
โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าสมมติว่ามันแบบบานสะพรั่งอ่ะ จะสวยขนาดไหนวะเนี่ย
มาผิดจังหวะไปหน่อยครับ
ไอ้อย่างนี้คือมันกำลังจะบานปะ
ไม่ร่วงแล้ว
เอาเหรอ
เนี่ยกระจุกเนี้ยถ่ายได้แค่จุกเนี้ย
ไหน
เนี่ยกระจุกแค่ตรงนี้เนี่ย โอ้ย เขาเรียกว่าดีกว่าไม่ได้ปะ
ถ่ายเจาะนะถ่ายเจาะ มาดูใกล้ๆ นี่ข้างบนข้างบน
นี่ ร่วงหมดแล้วครับอันนี้ยังตุ่มๆอันนี้ยังสวยอยู่
นู่นอ่ะอันช่อข้างบนอ่ะช่อข้างบนอ่ะ
ที่เหลือร่วงแล้วครับ ฮะ <laughs> โหมันไม่เหลือจริงๆนะเนี่ยมันหายจริงๆเชียร์เดินขึ้นไหมเขาบอกไม่น่าขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีอะไรเลย
ก็คงหาแค่หย่อมๆแล้วถ่ายเจาะไหม
ก็ดูดิ นู่นอะ
นู่นไหน
นี่ไงก็มองขึ้นไปดิเนี่ยมันไม่เหลืองเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้คือมันจะเดินอ้อมขึ้นไปอย่างนู้นเหรอ
ใช่จริงๆทุ่งเนี้ยมันต้องเหลืองทั้งหมดเลย เนี่ยจริงๆอ่ะทุ่งเนี้ย มันต้องเหลืองหมดเลย ตอนนี้มันคือเหลืองกันเป็นหย่อมๆ
นี่อันนี้เหี่ยวของจริง
ไม่ใช่
เหี่ยว
ใช่วะเนี่ย
เนี่ยเหี่ยวเหี่ยวของจริงเลย
ต้นเหี่ยวอันนี้ต้น อันนี้ต้นตาย
เนี่ยเหี่ยวทั้งต้นเลย
เนี่ย โอ้
หูยเสียดายเนาะถ้ามันตอนที่แบบมันเหลืองมันคงจะแบบ เหลืองอย่างเงี้ยเหลืองตะโกนอะเหลือง
นั่นเด็
ดูซิมีตรงไหนให้เราถ่ายเจาะได้บ้างเนี่ย หรือว่าเราต้องไปแอบถ่ายตรงข้างทางอะ
เมื่อกี้ได้แค่นั้นแหละข้างทางอันตรายไปหน่อย อ่ะไม่ต้องขึ้นหรอกเหนื่อย
นี่ถ่ายตรงนี้
ถ่ายไป เขาเรียกว่าการมาดอยแม่อูคอแบบตลาดวาย จริงๆมันก็ยังดูเหลืองนะเพียงแต่ว่ามันเหลืองโดยตัวเหลือแต่ตัวเกสรใช่ไหม
ใช่
ตัวไอตัวใบรอบๆอ่ะที่มันเหลืองๆมันไปหมดแล้ว
ตัวดอกมันร่วงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เนาะ ไม่เหลือครับไม่เหลือ เขาบอก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่5 ธันวาเนาะ ไม่ต้องมาแล้วนะครับ
มาก็เสียเที่ยวครับผม ขึ้นไปถ่ายตรงป้ายดีไหม
ดอยแม่อูคอครับอ่ะ ไป
ถ่ายให้รู้ว่าครั้งหนึ่งตอนฉันมาฉันได้แค่นี้จ้ะ
อ๋อ โอเค สูงจริงนะ 1,600 เมตรเนี่ย มันสูงเพราะพื้นที่ภาคเหนือมันสูงด้วยแหละ ไอตอนขึ้นมาไม่ได้สูงมากหรอกไปขึ้นไปถ่ายกับป้ายหน่อย
ขึ้นไปยืนตรงนี้แล้วก็ ถ่ายแบบให้เห็นบรรยากาศว่ามันเหี่ยวอ่ะ
ไป ได้ <laughs> ให้มา ถ่ายคนก็เหี่ยวดอกไม้ก็เหี่ยวเงี้ยเหรอ
คนเหี่ยวเพราะดอกไม้มันเหี่ยวนี่แหละ
โอเค นี่ ทุ่งดอกบัวตอง ดอยแม่อูคอ นี่อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆหน่อย นี่ เมฆสวยฟ้าสวย วิวก็สวย นี่ เอ้า เอ๊ะ ดอกไม้ที่เหี่ยวหรือคนที่เหี่ยวนะ
คนเหี่ยวเพราะดอกไม้มันเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยแหละ
โอ้โห อ่ะไป ไปแล้วนะสำหรับปีนี้
ชื่นชมแค่ดอกที่ยังบานอยู่
นะ
ดูแค่นี้สิมันจะได้สวย
เดี๋ยว เหรอโอเคอ่ะคิดอย่างนั้นสบายใจก็ดี
ใช่
นะ
ตรงไหนเหี่ยวๆเราก็ไม่ต้องดูเนี่ยเราดูอันที่มันยังหลงเหลืออยู่ให้เราดู
อ่ะเหรอ
นี่ไงเห็นไหม
สวัสดีครับ มาวันที่เหี่ยวเหมือนกันเลยครับ
นี่ไง น้องยังบาน
โอ้โหวิวตรงนี้สวยว่ะอุ้ย
เออ เหมือนวอลเปเปอร์เลยนะ
เออใช่ ก่อนกลับ มาดูดอกที่ยังพอสวยบ้าง อันนี้นับว่าสวยไหม อย่างนี้คือร่วงแล้วอย่างนี้คือร่วงหมดแล้ว อย่างนี้คือยังสวยอยู่บ้าง ดอกนี้สมบูรณ์ดอกนี้สมบูรณ์ ดอกนี้สมบูรณ์ โอเค หมดละ ที่เหลือคือแบบเป็น เกสรหมดแล้วจริงๆไม่มีอะไรหรอก ฮะโอเค ดูความปังอ่ะ ดอกดูความปังของดอก ไป นี่ มีแบชติดอยู่เต็มเลย โอ้ใช้ได้นะเนี่ย สวยเลยสวยเลย เออตรงนี้มีห้องน้ำด้วย โอ้ เป็นไง สวยไหม โอ้ เนี่ยเขาเรียกว่ามาเที่ยวมาช่วงที่คนอื่นเขาไม่มากันเนาะ เราจะได้
เห็นไหม
แบบโล่งๆเนาะ คนจะได้โล่งๆ ดอกไม้ก็โล่งไปด้วย
อืม
ไป หุยตรงนี้สวยว่ะ
อืม
มันเป็นโอเคแหละ แต่อย่างน้อยก็ได้วิวนะ
อืม ก็ได้เจอ
ช่วยตัดต้นกล้วยออกได้ไหม เฮ้ยเสียงนก
กล้วยป่า
เสียงนกกินปลี กล้วยป่า มีแต่เม็ด อ่ะดู
นี่ไงมองไปเห็นทุ่งข้างหลังด้วย
โอ้โห ใช่ มองไปเห็นทุ่งด้านหลังเลย เฮ้ย ใช้ได้เลย สวย นี่
อุ้ยมีอันใหญ่ตรงนี้ด้วยนี่
นี่ สวยเลย
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ต้องถ่ายรูป
อ่ะ อ่ะ ไหนเขาไปดิ โห นี่แหละ การมาเที่ยวที่ ไม่ใช่ช่วงเทศกาล ฮะเห็นไหมเราจะได้แบบคนโล่งๆ ดอกไม้เนี่ยนะ โล่งเลย หนึ่ง โอ้ หลอกด้วยสี มาดูวิวดิ โอ้โห จริงว่าวิวนี่สวยเลยอ่ะ โหแต่ดอกอ่ะแห้งหมดแล้วตรงเนี้ย ใช่ใช่ใช่แห้งหมดเลย แล้วก็ตรงไกลๆนั้นน่าจะเป็นตัวหมู่บ้านเนาะ เมื่อกี้มีเห็นมีพวกแคมป์พวกโฮมสเตย์เยอะเลย น่าจะเยอะพอควรเลย เอาไว้เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาใหม่ เนาะดูบรรยากาศสวย เข้าใจละที่เขาบอกว่าทำไมต้องมาตอนที่แบบว่าดอกบานเต็มที่เนาะ เพราะว่าดอกบานเต็มที่นี่คือน่าจะทั้งทุ่งจริงๆ เนาะ ดูบรรยากาศ ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอ ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดู
ทุ่งดอกบัวตองที่ ดอกบัวตองโรยหมดแล้ว
<laughs>
ต้องมาแก้ตัวรอบหน้าต่อ อ่ะเทควิวข้างหลังไปก่อน
เดี๋ยวก่อนกลับครับ พาโนรามา นะจุดชมวิวสวยๆอีกจุดหนึ่ง โอ้โห เห็นเทือกเขาสลับเลย
มันคือเสียงโดรนหรือเสียงผึ้งวะ ตกใจเลย
มีคนปล่อยโดรนอยู่เนาะ เสียงโดรนก็จะดังๆหน่อย
ยิงโรคจิต
เฮ้ เดี๋ยวก่อนกลับเนาะเราก็พาโนรามายาวๆสักรอบนึง ดูเทือกเขาสวยมากเลยอะ เป็นจุดชมวิวที่ ดีว่ะมันไม่ได้มีแค่ทุ่งดอกบัวตองนะ มันมีอย่างอื่นด้วย อ่ะไป กลับละเดี๋ยวเราไปเข้าแม่ฮ่องสอนเนาะไม่รู้จะถึงแม่ฮ่องสอนสักกี่โมง6 โมงจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคครับ มีเหรอ
คิดว่ามีนู่นตรงนู้นตรงนู้น
มันก็มีหมดอะดอกแซมๆ
แต่เวลาแดดออกอ่ะมันเหลืองอลามแบบสวยเลยอ่ะ นะ
ไป โหแสบคอด้วยไปขับเนาะ Let's go นะ
Let's go เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่
ไป
ไป